กินเมียงกินเมียง กระเทียม พริกเม็ด นี่ จวดอีกคือเก่าละ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ขันเหงื่อบ่ออกนี่แสดงว่าบ่แซ่บ นี่ท่วมหน้าโอ้แซ่บครับ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาพ้อกันกับอีสานกินเรียบเมนูแซ่บๆอีกคือเก่าแล้วครับบ้านบ้านบ้านๆมื้อนี้ กะสวัสดีเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้อีสานกินเรียบสิพามากิน ลาบเป็ด <laughs> ภูมิใจนำเสนอครับมื้อนี้ ลาบเป็ดแล้วก็โรยพริกทอดพริกแห้งแล้วก็สิมีกระเทียมทอดนะครับนะ อันนี้ก็สิเป็น ผักกาดหินผักแก้มผักแก้มแล้วก็ผักปลูกหน้าบ้านนะ แล้วก็นี้อันนี้เขาเอิ้นอิหยังผักกาดบ่ผักกาดหอมบ่ บ่ฮู้คือกันจักถือบ่ถือเด้อ แล้วก็สิมีผักบุ้งครับ ผักบุ้งอ่า ผัดน้ำปลา นะมา แซ่บๆนำกันมาซิมเบิ่งมาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ ลาบเป็ด มาจากบ้านหมดแหละ <laughs> ของฝาก เข้ากันคือเก่า ผักกาดหิน กันคนบ่มักก็ว่าบ่แซ่บหรอวะ อันนี้เป็นผัดน้ำปลาครับ ผักบุ้ง ของฝากคือกัน อันนี้ลาบแบบ คลุกคลิกคลุกคลิกอืมน้ำเอาเจาะ ใส่ลงไป นี่กระเทียมลงไปครับ พริกเม็ดพร้อมเอา อืมคือสงคำใหญ่แต่ว่า มาจัดไปครับ กินเมียงกินเมียง กระเทียม พริกเม็ด นี่ จวดอีกคือเก่าละ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ขันเหงื่อบ่ออกนี่แสดงว่าบ่แซ่บ นี่ท่วมหน้าโอ้แซ่บครับ <laughs>